แน่นอนว่าด้วยทัศนคติมุมมองแต่ละคนในการเข้าสู่ออนไลน์อาจจะแตกต่างกัน บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการจับเงินบนอากาศ ไม่รู้มัน
จับได้ปะ
นั่นแหละครับ มันก็แล้วแต่ว่าเป้าหมายของเราเนาะทัศนคติแต่ของผมเนี่ยผมคุยกับสมาชิกในทีมชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเราจะร่วมฝึกซ้อมเพื่อเป็นโมเดลในพื้นที่ว่าการวิ่งไม่จำเป็นต้องวิ่งทุกวันเหมือนที่เราเคยทำมา
สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาอุปกรณ์การฝึกไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือในยิมที่ตอบโจทย์การฝึกอย่างครบครันรวมไปถึงนะครับอุปกรณ์การฝึกระดับโลกและก็ไม่ว่าจะเป็นรองเท้านาฬิกาเสื้อผ้าแกดเจิตต่างๆเกี่ยวกับการวิ่งหรือแม้กระทั่งคนที่อยากหาค่าความฟิตของตัวเองการ test VO2 Max Test พบกันได้ครับที่ MLife Shop Central World หรือช่องทางการติดต่อตามนี้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ MTalks ช่วง Behind the Scene ครับ แล้วก็วันนี้ครับเราได้เขาเรียกว่าได้คิวแขกรับเชิญมาคนหนึ่งนะ จริงๆ ผมไม่รู้จะเรียกได้คิวไหมเพราะเอิญว่าพรุ่งนี้ครับแขกรับเชิญคนนี้เขาจะมากิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการวิ่งนะ ก็เลยชิงตัวตัดหน้ามาสัมภาษณ์ก่อนครับ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครนะครับเป็นคนรุ่นใหม่ อยากจะทำเพจนะ ผมอยากให้ดูคลิปนี้เลยเพราะว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่รักในการออกกำลังกาย และก็แน่นอนครับเขามีเพจของตัวเอง และนี่ก็ปั้นเพจมาผมว่าเป็นหลักปีแล้ว แล้วก็ต้องถือว่าเป็นเพจที่เริ่มมาแรงจริงๆนะครับ ก็ผมว่าความรู้ทั้งหมดที่จะได้กับเขาคนนี้นอกจากเรื่องออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราฟังและฟิตเนาะนอกจากจะรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายดียังไงเกร็ดความรู้ต่างๆนานาและที่สำคัญครับ คนที่อยากทำเพจทำให้เพจของคุณมีคนติดตามมากขึ้นเดี๋ยวเราลองไปฟังเขาดีกว่าว่าเขามีเทคนิคมีกลเม็ดยังไงนะครับสวัสดีครับผมโค้ชสนครับโค้ชสนครับสวัสดีครับผมไม่รู้ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
intro ไปยาวๆอ่ะแต่ผมว่าคุณน่าจะต้องเป็นคนคนหนึ่งที่เกี่ยวกับการทำเพจแน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวฝากโค้ชสนแนะนำตัวแล้วก็แนะนำเพจเลยครับผม
ครับผม ก็สวัสดีครับผมโซนครับว่าที่ร้อยตรีอดิศักดิ์สาบวชครับ ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของเพจ Sport Science by Coach Son Running Team ครับผมนั่นคืองานหลักๆที่เริ่มต้นตั้งแต่เรียนจบมาครับผม
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่ายังไงนะ ผมไม่รู้ใครอยู่วงการออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าผมว่าอาจจะต้องมีเห็นเพจนี้บ้างไม่มากก็น้อยและจริงๆแล้วผมเคยได้รับเกียรติจากโค้ชสนเมื่อสัก2
ครับ
ปีป่ะ
โดยประมาณครับ
เดี๋ยวถ้าทีมงานหาภาพเจอนะ2 ปีที่แล้วโดยประมาณครับเรามานั่งเมาท์มอยก่อนไลฟ์กัน
ไลฟ์ กับ
คุยกันทาง ไกล
VO2 Max
เรื่อง VO2 Max ไปนานแล้วนะครับแล้วก็เห็นตอนนี้เพจโค้ชสนก็มีคน
ใช่ครับ
follower ตามมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ 19,000 19,000อ่ะเริ่มต้นเลยเมื่อกี้แนะนำมากขึ้นดีกว่า
โดยประมาณครับ ครับผม
โค้ชสนเรียนจบอะไรมายังไงเป็นใครอะไรครับแต่เมื่อกี้ได้ยินแวบๆว่าเป็นร้อยเป็น
ว่าที่ร้อยตรีครับก็เรียนจบรดปี 5ครับผม
โอเคครับเชิญเลยครับขอลองอยากรู้ความเป็นมา
ครับผม ได้ครับผมก็ ตอนปริญญาตรีก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงตอนนั้นเป็นคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬาสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับผมก็เรียน4ปีทุกอย่างปกติเริ่มเข้าฟิตเนสประมาณปี2นะพอเข้าฟิตเนสก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงจากที่เป็นนักมวยกิ้งกังก้าง
เดี๋ยวก่อนใครเป็นนักมวย
เป็นนักมวยมาก่อน
โอ้ท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยสารพัดนักมวย
เป็นนักมวยมาก่อน รูปร่างเล็กผอมบางน้ำหนัก55กิโล
ครับ
นะครับผมแล้วก็เรียนจบมาประมาณ62กิโลน้ำหนักนะครับผมเพิ่มขึ้นมาครับผมนั่นคือในช่วงของปริญญาตรีเรียกได้ว่าทุกเย็นเจอได้ที่ฟิตเนสหาที่ไหนไม่เจออีกแล้วครับ
ก็เรียกว่าท่านผู้ชมถ้าใครดูเพจอยู่แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าใครจบ sport sci ยิ่งตรงเลยเนาะก็เนี่ยเหมือนเป็นรุ่นพี่คุณคนหนึ่งแต่เมื่อกี้เท่าที่ได้ยินนี่คือรักในการออกกำลังกายเพราะเจอได้ที่ยิม
ครับ ครับ ใช่ครับ
เอาเพื่อนๆชวนไปแทง
ไม่ไปครับไม่แทงครับไม่แทง
ไม่ไป เรา
ยกเหล็กอย่างเดียวตอนนั้น
ยกเหล็กอย่างเดียวนะครับยกเหล็กอย่างเดียวอ่ะนี่คือ
ครับผม
background แล้วได้เห็นได้ข่าวมาว่าไม่ได้จบแค่ป.ตรีด้วยป่ะครับ
ใช่ครับผมก็พอเรียนจบป.ตรีตอนนั้นมันมี2ทางเลือกทางเลือกแรกก็คือ
แบบมาเฟียภาคใต้
เกือบ
ไม่ใช่
นะครับผมทางเลือกแรกก็คือว่าจะไปทำงานที่ที่เคยฝึกงานที่ภูเก็ตรอยัลภูเก็ตมารีนาเฮลท์คลับ
ครับ
นะครับจัดเก็บกระเป๋าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เที่ยงวันนั้นแม่กำลังจะไปตลาดนัดแม่ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดแม่กำลังอุ้มน้องคนที่3อยู่ แล้วแม่ก็ถามว่าไม่เรียนต่อแล้วหรือ ไอ้เราก็ด้วยความเป็นพี่คนโตก็อยากจะทำงานช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระ
ครับ
แต่คำหนึ่งที่แม่พูดมาก็คือว่า เรียนได้ก็เรียน อนาคตของตัวเองแม่ยังมีกำลังแข็งแรงที่จะหาเงินได้อยู่เราจะทำไงดีครับพี่เต้
เรียนได้ก็เรียน
มันเลยเป็นคำฉุกคิดขึ้นมา ตกลงว่ามันก็ต้องเลือกอีก2ทางเลือกโทรไปปฏิเสธรุ่นพี่กับโทรหาอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อที่จะขอข้อมูลในการเรียนต่อ
โค้ชสนเลือกข้อ2แน่นอน
เลือกข้อ2ครับก็คือโทรไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาว่าแม่อยากให้เรียนต่อ พอจะมีมหาวิทยาลัยไหนแนะนำบ้างในความเป็นเรา
ครับ
ครับผมก็มีมาหลากหลายในตอนนั้นสุดท้ายแล้วเราชอบเป็นผู้ฝึก ชอบเป็นคนฝึกชอบเป็นการฝึกความแข็งแรงก็เลยไปลงเอยที่มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ
อ๋อก็เลยจากใต้นะก็มาเรียนต่อโทที่
มาเรียนต่อโทที่กำแพงแสน
นครปฐมกำแพงแสนนะครับก็เรียกว่าจบโทวิชาการกีฬาแหละ
ครับ จบโทวิทยาศาสตร์การกีฬาครับคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา
โอเค background คร่าวๆผมว่าเป็น background ที่หาได้ทั่วไปโปรไฟล์ประมาณนี้แต่ที่อยากจะมาคุยแบบ
ครับ
behind the scene ในคลิปนี้ก็คือเรื่องของเพจเพราะเมื่อกี้เราได้ยินชื่อเพจแล้วเนาะนี่
ได้ครับ ครับ
Sport Science by โค้ชสน
ครับ
ผมอยากให้โค้ชสนเล่าความเป็นไปเป็นมาหน่อยว่ายังไงอะก่อนจะมาตั้งเพจแล้วคุณเจออะไรมั่งกับการปั้นเพจมากี่ปีแล้วนะครับ
เข้าปีที่4ครับ
อ่ะยังไงมั่งครับผม
ครับผมก็พอเราเรียนจบสำเร็จการศึกษาในใบ หน้าจอทะเบียนราษฎร์ตอนนั้นนะครับทะเบียนราษฎร์
ไปได้
<laughs> ในทะเบียนของระบบนะครับ
ครับ
ก็โทรหาพ่อว่าน่าจะพักก่อน ขอแต่งงานได้ไหม
เอา พูดจริงไหมเนี่ย
จริงนี่พูดจริงเลยเพราะว่าเรารู้สึกอิ่มมาระดับหนึ่งในการเรียนปริญญาโทเพราะว่าในระหว่างนั้นเราก็มี
อ่า
train นักวอลเลย์บอล train นักกอล์ฟแล้วก็
ครับ
train นักกีฬา train คนลดน้ำหนักกระชับกล้ามเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อมาหลายต่อหลายอย่างแล้วมันอิ่มตัวแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดเรียน นะครับก็พ่อก็โอเคอ่ะแต่งก็แต่งก็ไปดูที่ดูทางดูเล่าดูตัวว่ากันไปครับผมพอมาแต่งงานอยู่กระบี่เวลาเราพูดถึงกระบี่พี่เตอร์คิดว่าต้องนึกถึงอะไรเอ่ย
โอ้ทะเลลอยมาเลย
ทะเลการท่องเที่ยวพอเราไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บสายที่เราเรียนมันคือกีฬา
อ่า
สิ่งที่เราทำก็คือว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เคยเรียนด้วยกันตอนม.ต้น
อืม
เราก็ถามเขาว่ามากระบี่ไม่ลงทะเลต้องทำอะไร
นั่นสิ
โจทย์ของมันก็เข้าไปหาว่าที่ไหนมีอะไรบ้างที่ไม่ต้องลงทะเลบังเอิญเดินเข้าไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่เป็นทัวร์จักรยานนะตอนนั้น
อืม
ก็ชื่อว่ากระบี่อีโคไซเคิล มี พี่ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังออกกำลังกายแต่ background ของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยถ้วยเหรียญรางวัล
อืม
สองชั้น เหรียญรางวัลแขวนเต็ม2ชั้นเลยหลังจากเข้าออกกำลังกายเสร็จก็ทักทายพูดคุยทำความรู้จักกันเขาก็ถามเราเป็นใครมาจากไหนเราก็เล่าสู่กันฟังเขาก็บอกว่า น้องจะมาทำอย่างนี้ได้ไงทำไมไม่ทำสิ่งที่ตัวเองเรียนมา
อืม
ทุกคนที่ดูแลสุขภาพและพัฒนาศักยภาพทางการกีฬาเขาต้องการคนแบบน้องนะ มันเหมือนจุดไฟเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยเราไปทำอย่างอื่นแต่เรามีวิชาของเราเอง
อืม
นั่นคือครั้งแรกที่คุยกับพี่ผู้หญิงคนแรกชื่อพี่ก้อยทุกวันนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกทีม
อืม อืม
Sport Science by Coach Son อยู่
อ่ามีที่มาที่ไปอ่า
มีที่มาที่ไปครับก็กลับบ้านไปคุยกับแฟนว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะลองทำตรงนี้อย่างนี้เพื่อต่อยอดไปสู่โมเดลฟิตเนสในอนาคต
โอ้แสดงว่าการปั้นเพจนี้เรามีปลายทางไกลๆแล้วว่าเราอาจจะทำยิมทำฟิตเนสนั่นแหละแต่การปั้นเพจนี้อาจจะเป็นการนำร่องโมเดลนำร่องไปก่อน
ครับ ใช่ครับ โมเดล ครับ
อ่า
เพราะว่าในการทำเพจของเราเนี่ย จุดเริ่มต้นของมันหลังจากที่คุยกับพี่ก้อยครั้งแรกกลับมาคุยกับแฟนกลับไปคุยกับพี่ก้อยครั้งที่สองว่าพอจะมีใครอยู่จุดไหนยังไงบ้างรวมตัวกันได้ไหม กลับมาบอกแฟนกลับไปคุยกับพี่ก้อยจนครั้งที่สาม นัดรวมตัวกัน ท่ามกลางสนามกีฬาไฟรถฟอร์ดส่องไม่มีอะไรเลย
ต้องรถฟอร์ดด้วยนะ
รถฟอร์ดรถเราเอง
อ๋อแล้ว
ส่องกระจายไปที่นักกีฬาหรือว่าพี่ๆในตอนนั้นที่มากันประมาณ10คนบวกลบสิ่งที่เริ่มต้นก็คือขาไมค์กับโทรศัพท์Huawei
ครับ
P10 Plus
อืม
ขาไมค์ยาว6เมตร เสียงเข้าชัดเจนแต่คนอยู่ไหนไม่รู้เพราะไฟมันก็ส่องแค่ประมาณ
อืม อืม
วาหนึ่งศอกโดยประมาณ
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้นจนกระทั่งทำกันมาจนเกิดเห็นการเปลี่ยนแปลงในช่วง3เดือนแรกของพี่ๆที่ฝึกซ้อมด้วยกัน
ครับ
เขาก็มีคำถามว่า เราวิ่งทุกวันแต่ทำไมการพัฒนาศักยภาพถึงได้ระดับหนึ่ง
อืม
แต่เราวิ่งน้อยกว่าแล้วฝึกความแข็งแรงเข้าไปทำไมศักยภาพได้มากกว่า
อืม
มันเลยกลายเป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงและทุกคนก็เปิดใจ ว่าโอเคงั้นเราไม่ต้องฝึกหนักหรือว่าตะบี้ตะบันวิ่งอย่างเดียวก็ได้ในการฝึกซ้อมกีฬาวิ่ง
อืม
เลยกลายเป็นการเปิดใจพอเปิดใจปุ๊บของมันกำลังดีกลายมาเจอโควิดพอเจอโควิดรอบแรกปั๊บทุกอย่างหยุดชะงักด้วยกฎกติการะเบียบต่างๆใช่ไหมครับก็ทุกคนก็แยกย้ายกันไปแต่ก็ยังคงออนไลน์กันอยู่ให้เห็นกันอยู่ว่าใครทำอะไรบ้าง
อืม
จนกระทั่งโควิดคลี่คลายทุกคนออกมาสนามผมก็พาลูกสาวไปเดินเล่นที่สนามแล้วไปเจอกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เขารู้จักกันแต่เรายังไม่รู้จักเขา เราก็ถามที่มาที่ไปว่า พอจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราชวนมาร่วมกัน
อืม
ฝึกซ้อมสัก1ปีเป้าหมายสั้นๆมากก็คือแค่1ปี
อืม
ทุกคนก็ตอบกลับตอนนั้นมีอยู่3คนมารวมกับของเดิมที่มีอยู่ที่เราเห็นในหน้าเพจมารวมกันเสร็จปุ๊บณปัจจุบันเป็น12คน
อืม
ร่วมฝึกซ้อมกันมาจนตอนนี้กำลังเข้าปีที่4โดยที่ลืม1ปีแรกที่เราคุยกันไปแล้ว
อืมก็คือเป็นกลุ่มคนที่เราเจอกันที่สนามกีฬา
ครับ
ที่กระบี่นั่นแหละ
ที่กระบี่แต่ไม่รู้จักกันมาก่อน
ก็มีอาจจะมีเขาเรียกว่าโจทย์ร่วมกันเล็กๆคือเฮ้ยมาเจอกันนะ
ครับ
มาช่วยซ้อมซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
รวมกลุ่มกันเสนอไอเดียต่างๆนานาเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นแหละต้องพูดง่ายๆตอนนี้ก็ผ่านจาก1ปีแรกมาเรียบร้อยนานแล้ว
ครับ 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 เข้าปีที่ 4
โอเคแล้วถ้าเกิดเขาเรียกว่ายังไงครับที่ฟังมาทั้งหมดตอนแรกๆเนี่ยที่บอกว่ามีคำถามต่างๆนานาว่าไม่ต้องวิ่งเยอะวิ่งน้อยก็แข็งแรงขึ้นได้พวกไอเดียตรงนี้เราก็มาทำเพจในการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
หมายถึงว่าหลายๆคนก็เข้ามาอ่านเพจได้โดยเฉพาะคนในกลุ่มเองก็อาจจะมีความคิดเห็นอะไรก็โพสต์ลงกลุ่มหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ โดยทำนองประมาณว่าเมื่อก่อนโดยนักวิ่งทำโดยทั่วไปนะครับผม
เออ
นักวิ่งโดยทั่วไปเมื่อก่อนเขาจะวิ่งกันเนี่ยเกือบจะทั้ง6วันพัก1วัน
อืม
หรือบางคนวิ่ง
เจ็ดเลย
7เลยไอ้คำว่าวิ่งคือวิ่งจริงๆเลย
อืม
ไม่รู้แหละวิ่งหนักวิ่งเบาวิ่งน้อยวิ่งมากวิ่งสั้นวิ่งยาว
เหมือน อารมณ์เหมือนตอนเย็นมันจะว่างๆแล้ว
ใช่ครับแต่เขาจะไม่มีในเรื่องของการฝึกความแข็งแรงกล้ามเนื้อ
เออ อ่า
เขาจะไม่ได้ในเรื่องของโอเคถ้าเราเรียกก็คือ mobility
อ่า
เขาอาจจะได้ยืดเหยียดบ้างแต่เขาจะขาดในเรื่องของความยืดหยุ่นข้อต่อกล้ามเนื้อ
อืม
เราก็เข้าไปเสริมบางวันเราฝึกข้อเท้าบางวันเราฝึกหัวไหล่บางวันเราฝึกสะบัก
อืม
เพราะเรามองว่ากลุ่มคนเหล่านั้นไม่ใช่อาชีพนักกีฬาแต่เขามีอาชีพที่ต้องรับผิดชอบการเตรียมความพร้อมของเอ็นข้อต่อกล้ามเนื้อให้มันรองรับต่ออาชีพที่เขาทำได้ประโยชน์มากกว่ากีฬาที่เขาจะแข่งเพียงแค่ปีละครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นเองครับพี่เต้ย
อืม อืมอืมเขาเรียกว่าแต่ละคนก็เหมือนโค้ชสนก็มาเติมเต็มในมุมหลายๆอย่างที่นักวิ่งบางคนก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ ครับ
แบบอารมณ์มันจะต้องออกกำลังกายอะไรบ้างเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงใช่ไหมครับก็โหเรียกว่าเขาเรียกว่าคุณแล้วคนที่เป็นเหมือนโค้ชสนนะที่ดูแลโปรแกรมพวกนี้มีคนอื่นอีกไหมครับใน10กว่าคนนั้นหรือมีแค่โค้ชสนคนเดียว
ครับผม ผมเป็นคนดูแลทั้งโปรแกรมการฝึกความแข็งแรงและก็โปรแกรมการวิ่งครับ
อ่า อ่าโอเคครับแล้วยังไงอะตอนนั้นเขาเรียกว่ามีกวนมีกลุ่มในการซ้อมแล้วแล้วก็มีเพจตอนนั้นมีเพจแล้วด้วยถูกต้องไหม
ครับ ครับ ครับผม
มีเพจแล้วแล้วคนอื่นๆเข้ามาหาเพจโค้ชสนเยอะมากขึ้นไหมครับ
ครับ ครับผมจุดเริ่มต้นแรกของเพจเนี่ยมันชื่อว่า Lifestyle for Health
อ่า
เพราะ เราไม่ใช่นักวิ่ง
อ่า
เราก็กลัวว่าข้อมูลที่จะถ่ายทอดไปอ่ะ
อืม
มันไม่ตรงเป้าประสงค์ของกีฬาวิ่ง
อืม
เราก็เลย save ตัวเอง
อืม
พูดกันตรงๆก็คือ save ตัวเองผิดถูกไม่รู้แต่เรา
อืม
save ตัวเองก่อน Lifestyle for Health ใช้ชีวิตเป็นสุขภาพไปนะครับก็พอทำไปทำมาปุ๊บแน่นอนพอมันเป็นออนไลน์เนาะการเข้าถึงการค้นหามันก็ต้องมี
Lifestyle for health ใช้
niche มากขึ้นใช่ไหมครับเฉพาะเจาะจงมากขึ้น
อืม
ก็เปลี่ยนมาเป็น Sport Science เพราะเราทิ้งความเป็น Sport Science ไม่ได้
อืม
ทุกอย่างที่เราฝึกสอนหรือว่าลงคลิปไปมันคือ Sport Science ในตัวของมัน
อืม
แต่เรายังไม่ใช้คำว่า running เพราะเรายังไม่คิดว่าเราอะไรกับนักวิ่งอีก
อืม
เรายังรู้สึกว่าเรายัง
กลัวกลัวโดนทัวร์ลงนะ
เราโอเคประมาณนั้นบางทีเราทำไปอีกฝั่งนึงว่าแบบหนึ่ง
อืม
อีกฝั่งว่าอีกอย่างหนึ่งแต่เราเนี่ยอยู่ตรงกลาง
มีหลายสำนัก ครับ
อยู่ตรงกลาง ก็เลยทำไปทำมาโอเคมันมีเรื่องของอัลกอริทึมในการค้นหา อ่ะงั้นก็จะลบไอ้ Sport Science ก็ไม่ได้เพราะโลโก้มัน SS
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่ม running team เข้าไปข้างหลังจนกลายมาเป็นปัจจุบันก็คือ Sport Science by Coach Son Running Team ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้
อ่า
การค้นหาเลยเข้าถึงมากขึ้นไม่ว่าจะ search คำว่า running หรือคำว่า Sport Science
อืม
ส่วนหลังบ้านที่มีคนทักมาถามถ้าเรามองกันเรื่องกลุ่มอายุจะเป็นประมาณ 30-45 โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เคยบาดเจ็บมาก่อน
อืม อืม
กลุ่มคนที่ฝึกซ้อมแล้วชนกำแพง
อืม
ไปต่อไม่ได้ กลุ่มคนที่ฝึกซ้อมแล้วรู้สึกเบื่อหน่าย บางคนรู้สึก หมดกำลังใจแล้วทักมาถามว่าพี่ต้องตั้งเป้าหมายยังไงดีในการวิ่งของพี่
อืม อืมเห็นไหมท่านผู้ชมผมมองว่าถ้าใครอยากจะทำเพจเพจหนึ่งนะเพจนั้นต้องถ้ามันมาจาก inner หรือมาจากตัวตนของเขาอ่ะมันก็จะมีเรื่องราวที่อยากจะถ่ายทอด
ครับ ใช่ครับ
และถึงมีคนถามอะไรมาเราก็พร้อมที่จะตอบ
ตอบได้
เนี่ยโค้ชสนก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะที่แบบ sport sci เลยปอโทไม่อยากจะบอกกูก็เรียนว่า sport sci <laughs> ความรู้รู้เท่าเขาบอกนะก็คือโค้ชสนก็ทำเพจเพราะจุดประสงค์แบบนี้แล้วก็มีทีมด้วย
<laughs> กับ
แล้วเป็นยังไงบ้างต้องถามแบบคนทำเพจคนหนึ่งเหมือนกัน
กับ
3-4 ปีที่คุณทำมามี
ครับผม
คำถามง่ายๆเลยมีท้อไหม
เอาจริงๆมันท้อด้วยกันสองประการโดย
อืม อืม
มีท้อสองอย่างหนึ่ง
อ่า
บางครั้งทีมงานหรือว่าสมาชิกในกลุ่มเอง ให้ความร่วมมือไม่มากพอ
อย่างนี้ก่อนนะโค้ชสนไม่ได้เป็นคนคนเดียวไม่ได้พูดง่ายๆคือไม่ได้เป็นแอดมินหนึ่งคนละมีทีม
<laughs> ใช่ใช่ ใช่มีทีมที่ร่วมกันฝึกซ้อมแต่บางทีสมมติเดี๋ยวเราทำอย่างนี้หน่อยนะเราทำอย่างนั้นหน่อยนะบางคนก็อาจจะด้วยโอเคแหละกิจวัตรประจำวันอาชีพหน้าที่การงาน
ต่างคนต่างมีงานใช่ไหมครับ
ต่างคนต่างมีงานแต่เราอ่ะมีเพจอย่างเดียว
อืม
เราเลยอินกับมัน 100% ก็เลยมีอะไรไปบ้างเอาไงดีว่าไปต่อไหมเนาะรู้สึกท้อแท้มีครับผม
อ๋อ อืม เพราะข้อแรกก็คือแต่ละคนอาจจะใส่พลังไม่เท่ากันแต่เราใส่เยอะหน่อย
ไม่เท่ากันใช่ เราใส่เยอะหน่อย
เราเลยมีงอนงอนง
ใช่
อะไรนะ
มีเง่าหน่อย
น้อยๆนิดหน่อยเนี่ย
นะครับผมข้อที่2ก็คือยอดรับชม
โอเค
แต่ยอดรับชมเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหลักของผมประเด็นหลักของผมก็คือหน้าที่เรากระจายข้อมูลข่าวสารที่เรามีออกไปสู่สายตาผู้คนให้มากที่สุด
อืม
ส่วนหน้าที่เข้ามาดูเป็นหน้าที่ของคนที่ศึกษาค้นคว้าหรือสนใจในเรื่องนั้นจริงๆ
อ่าโอเคความหมายคือเราก็มองว่าเราเป็นผู้ให้วะเราจะถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผู้ชมเยอะก็ดีแหละแต่ช่วงแรกๆมันอาจจะไม่เยอะก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของทางนู้น
ครับ ครับ
แต่แล้วยังไงอ่ะแรกๆผมว่ามันต้องมีคนแบบดูไม่เยอะมั้ย
ครับ
เป็นหลักอะไรครับหลักหน่วยหลัก
หลักสิบก็มีหลักสิบหลักร้อยก็มี
ตอนไลฟ์ใหม่ๆรอแล้วปัจจุบันเท่าไหร่แล้วล่ะ
ปัจจุบันก็ขยับขึ้นไปครับผมเคยมีคอมเมนต์ประมาณว่าอะไรกันนักกันหนากับการวิ่งเนี่ย
อ่า
มันสอนอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเคยมีคำถามนี้มาทำอะไรเนี่ยแต่กลายเป็นว่ากลุ่มคนเหล่านั้นนะครับณปัจจุบันน่ะ
เออ
เริ่มลดลงหายไปเจ็บบ้างไม่วิ่งแล้วบ้างเบิร์นเอาท์บ้างเพราะเขาอยู่กับวิธีการเดิมๆซ้ำๆตลอด่เป็นแรมปีไม่มีความหลากหลายในการฝึกซ้อม
อ่า อา อืม โอเคไหมท่านผู้ชมใครมีเขาเรียก passion มีแรงบันดาลใจในการทำเพจอะไรสักอย่างไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับวิ่งเนาะ
ครับ
อย่ามาทำวิ่งเยอะเดี๋ยวคนไม่มาดูโค้ช
ใช่ ครับ
<laughs> ก็ต้องมีเขาเรียกความมุ่งมั่นแล้วก็มีองค์ความรู้มี passion ในการทำและที่สำคัญก็อาจจะมีถ้ามีทีมงานก็ดีกว่าอยู่คนเดียวเหมือนกันเนาะ
ครับ ดีกว่าอยู่คนเดียว
แล้วปัจจุบันคนที่เข้ามาดูเป็นเขาเรียกอะไรเป็น member เหรอเข้ามาติดตามโค้ชสนน่ะเป็นนักวิ่งแบบไหนกันบ้างเนี่ย
ครับ ครับผม
มีแบบซีเรียสจริงๆจังๆไหมครับหรือว่าแบบกระทั่งแบบแม่บ้านพ่อบ้านทั่วๆไปเลย
ก็มีซีเรียสแบบจริงๆจังๆเนี่ย อาจจะยังไม่มีแบบนั้นแบบระดับอาชีพยังไม่มีแต่เราก็เห็นชื่อที่มากดถูก
ก็ถูกใจ
ใช่ครับเราก็เห็นชื่อที่มาถูกใจกดไลค์อะไรอยู่บ้างครับแต่ว่าที่มาถามส่วนตัวเนี่ยไม่มีจะมีระดับแม่บ้านจนถึงประมาณปานกลางเช่น
อืม
ทำไมพี่วิ่งแบบนี้แล้วรู้สึกหายใจไม่ทันทำไมพี่วิ่งแล้วรู้สึกกล้ามเนื้อล้าทำไมพี่วิ่งแล้วไม่เคยประสบความสำเร็จในโปรแกรมนี้เลยพี่ต้องทำยังไงก็เหมือนเราเป็น
อืม อ่า อ่า
consult ไปในตัว
ครับ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไปพูดคุยกันไปครับผม
นี่นะเป็นมุมเบื้องหลังนะของคนทำเพจคนหนึ่งนะ
ครับ
เอาง่ายๆอะถ้าผมแบบเป็นคนหน้าเพจมั่งเข้าไปดูเพจโค้ชสน ผมจะได้อะไรอ่ะโค้ชสนตั้งเป้าว่าอยากให้คนคนหนึ่งที่เข้าไปดูเพจเราแล้วเขาต้องได้อะไรอะครับ
ครับ ครับ ครับผม ในส่วนของคอนเทนต์ของเราเนี่ยครับใน7วันเนี่ยเราจะฝึกซ้อมร่วมกันเนี่ยจันทร์พุธศุกร์และอาทิตย์บางวันวันจันทร์เราจะทำในเรื่องของ mobility and stability
อืม
รวมไปถึงการคลาย foam roller นะครับผมเพราะว่าเราฝึกหนักจากวันอาทิตย์มาวันอังคารจะเป็นโปรแกรมการวิ่งส่วนตัวของนักวิ่งแล้วแต่ว่าใครจะไปวิ่งตรงไหนนะครับแต่ส่วนเนี้ยเรายังไม่ได้ทำคอนเทนต์เพราะว่าด้วยเวลาที่ไม่ตรงกันวันพุธจะเป็นในเรื่องของการฝึกความแข็งแรง strength training ไปเลยขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลานั้นเป็นโปรแกรมการแข่งขันของใครเราก็จะเน้นหนักหน่อยวันพฤหัสเป็นโปรแกรมการวิ่งของส่วนบุคคลวันศุกร์จะเป็นการฝึกทักษะการวิ่ง
อืม
วันอาทิตย์จะเป็นในเรื่องของบรรยากาศพาวิ่งก็คือนัดสมาชิกในพื้นที่พาไปวิ่งในจุดต่างๆที่สำคัญของพื้นที่จังหวัดกระบี่
อ๋อ คือมีกิจกรรมที่เซตไว้แล้วว่าใน7วันนี้จะมีอะไรเราบ้างใช่ไหมแล้วก็จะมีการถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นบางส่วนลงเพจด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ ครับ ทุกอย่างลงเพจหมดเลยแต่เป็น playlist เป็น
อ๋อ
playlist เป็นหัวข้อไปขึ้นอยู่ว่าถ้าเราบาดเจ็บก็มีในเรื่องของการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเนื่องจากว่า
อ่า อืม
ในกลุ่มเนี่ยจะมีนักกีฬาที่บาดเจ็บจากการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าแต่ไม่ได้บาดเจ็บจากการวิ่งเป็นการอุบัติเหตุจากรถล้ม
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็มาผ่าตัดฟื้นฟู อาการบาดเจ็บของเขาเกิดขึ้นพร้อมๆกับเฟอร์กีฟันไดตอนที่โดนพิกฟอร์ดเสียบ
ก็พูดเรื่องฟุตบอลกันใช่ไหมครับ
<laughs> แต่อะไรรู้ไหมครับพี่เต้ยแต่หายพร้อมกันทั้งที่ว่าเราฝึกด้วย bodyweight และยางยืด
อ่า
ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยก็เป็นคอนเทนต์ของคนคนนั้นไป
อืม อ่าอืม
ครับผมบางครั้งก็เป็นในเรื่องของการยืดเหยียดก่อนวิ่งหลังวิ่งเป็นในเรื่องของการสร้างเสริมความแข็งแรง
อืม
ทั้งในเรื่องของยางยืด bodyweight BOSU ball circuit
อืม
มันมีความหลากหลายในตัวของมัน
อืม
กลุ่มคนที่จะเข้ามาก็จะเป็นกลุ่มคนที่กำลังหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปพัฒนาตัวเอง ในสิ่งนั้นมันก็จะส่งต่อมาสู่การ train ออนไลน์ด้วยครับพี่เต้ย
ไม่รู้นะคุณถ้าฟังถึงตรงนี้จะเหมือนผมไหมนะคือผมฟังว่านี่แหละวะเจ้าของเพจแหละวะเพราะเขารู้แบบรู้โปรแกรมทั้งหมดแล้วก็รู้ความเป็นไป
ครับ
เต็มๆอยู่แล้วว่าเขาต้องการให้เพจของเขามีทิศทางมีโปรแกรมอะไรประมาณไหนและมีคอนเทนต์อะไรบ้างครับอันนี้มุมมองของคนที่อยู่หน้าเพจแล้วว่าเขาจะได้อะไร
ครับ ครับ ครับ
อ่ะผมว่าหลายๆคนก็อาจอยากจะรู้เหมือนกันแหละแล้วคนเบื้องหลังเพจล่ะ
ครับ
คุณทำเพจเนี่ย Sports Science by โค้ชสน Runner Team อะไรมาเนี่ยมา
ครับ
3-4 ปีแล้ว โค้ชสนได้อะไรจากเพจนี้บ้างครับ
ครับผม แน่นอนว่าด้วยทัศนคติมุมมองแต่ละคนในการเข้าสู่ออนไลน์อาจจะแตกต่างกันบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการจับเงินบนอากาศไม่รู้มัน
จับได้ปะ
นั่นแหละครับมันก็แล้วแต่ว่าเป้าหมายของเราเนาะทัศนคติแต่ของผมเนี่ยผมคุยกับสมาชิกในทีมชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเราจะร่วมฝึกซ้อมเพื่อเป็นโมเดลในพื้นที่ว่าการวิ่งไม่จำเป็นต้องวิ่งทุกวันเหมือนที่เราเคยทำมาแล้วค่อยต่อยอดเข้าสู่การประกอบอาชีพธุรกิจฟิตเนสในอนาคต
อืม
ซึ่งวันนี้ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะได้เห็นว่าตัวฟิตเนสมันก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นจากภาพที่เคยวาดบนกระดาษ
อืม
นะครับผม สิ่งที่เราได้แน่นอนเรื่องของเงินเงินทองทองผมไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันแต่เราจะได้ในเรื่องของ connection จากเหล่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรามีโอกาสได้รีวิวและสนับสนุนมาจนถึงทุกวันนี้เพื่อที่จะต่อยอดเข้าสู่การเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือการทำให้คนภาคใต้ได้เห็นว่าบางผลิตภัณฑ์ที่เราไม่เคยได้ลองได้ชิมเนี่ย
อืม อืม
มันมีความแตกต่างยังไงกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราได้ใช้ได้กินกันอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งสิ่งนั้นมันก็เป็นการมองภาพต่อยอดและวันนี้มันก็เข้ามาอยู่ในความเป็นจริงมากขึ้นครับพี่เต้ย
แสดงว่าสิ่งหนึ่งคำตอบที่โค้ชสนตอบมาอันแรกเลยก็คือในมุมของ connection ต่างๆนานาที่สมมติว่าเอาคนนะฐานคนมากขึ้นมีคำถามมาแล้วก็ตอบไปนอกจากได้เพื่อนแล้วสุดท้ายเมื่อกี้ที่พูดก็ในมุมของ
ครับ ครับ ครับ
connection ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ครับ ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นสามารถต่อยอดอะไรได้อีกเยอะเลยเนาะผมมองและที่สำคัญวันนี้ถ้าได้ยินเขาพูดเมื่อกี้นะจริงๆแอบคุยกันก่อนที่จะสัมภาษณ์โค้ชสนด้วยก็คือมียิม
ใช่ครับผม ครับ
สวยงามมากไปดูที่เพจเขาหรือ Facebook ส่วนตัวได้เลยเป็นยังไงบ้างนะครับยิมตอนนี้ยิมอันนี้คือที่กระบี่นั่นแหละ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่วาดฝันไว้ตั้งแต่ตอนจะจบๆเลยใช่ไหมเป็นไงบ้างตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เหลือทำความสะอาดอาคารภายนอกภายในและก็
โอ้ เดี๋ยวเรา
เก็บเล็กๆน้อยๆที่เป็นพวกสีพวกอะไรครับผมก็คิดว่าเมษาหน้าร้อนน่าจะได้ทดลองกัน
เมษาตอนนี้มันคือมีนา
<laughs>
คิดจะโอ๊ยวันนี้มันจะเมษาอยู่แล้วไม่กี่อาทิตย์หน้าก็เมษาแล้ว
อีกวันหนึ่งแล้ว
ก็แสดงว่าอีกไม่ถึงเดือนเนี่ยยิมก็น่าจะเปิด
ครับน่าจะเปิดเป็นการทดลองก่อนสงกรานต์สัก10วันแล้วก็หลังจากนั้นมาพฤษภาก็น่าจะเป็น grand opening
เล่นฟรี
เล่นฟรีตอน10วันแรก
ครับ เล่นฟรีตอน10วันแรกนะครับ
<laughs> ครับผม
โอเค ผมว่าคนดูถึงตอนนี้บางคนอาจจะอินมากอินน้อยไม่รู้แหละแต่ว่าผมว่าหลายๆคนน่าจะเป็นเทรนด์ปัจจุบันด้วยเรื่องของการทำเพจไอ้ตรงทำยิมอาจจะมีไม่กี่คนแต่ทำเพจผมว่าอาจจะมีหลายๆคนที่ฟังอยู่แล้วอยากจะทำแบบโค้ชสนบ้างมีคำแนะนำไหมครับช่วงสุดท้ายแล้วใครที่แบบเอาว่าอยากทำเพจสักเพจอะไรเงี้ย
ครับ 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 ก็หาสิ่งที่เราถนัด ที่สุดเท่าที่จะถนัดได้โดยที่ว่าการให้ข้อมูลเป็นตัวของตัวเองไม่เมคไม่เฟกเพื่อที่จะต้องการผลประโยชน์บางอย่างเพราะเราจะอยู่กับมันได้ไม่นาน และผมก็เชื่อว่าคนที่เข้ามาชมเข้ามาฟัง สามารถที่จะ แยกแยะได้หรือว่าเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เขาเสนอไปเนี่ยเป็นการหยิบแอบอ้างข้อมูลต่างๆหรือเป็นเพราะตัวเขาจริงๆที่ถ่ายทอดออกไป ในกรณีของกลุ่มคนที่อยากจะทำเพจแล้วหวังในเรื่องของผลลัพธ์ทางรายได้วิธีการอาจจะอีกมุมหนึ่งแต่ในคนที่หวังเพื่อที่จะมีความสุขในกิจวัตรประจำวันที่เขาทำก็อาจจะทำอีกแบบหนึ่งเพียงแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันตามมาอย่างที่เราคุยกันก็คือการรีวิวการสปอนเซอร์บางอย่างเราได้มาแบบไม่คาดคิดบางอย่างเราไม่คิดว่าจะได้ แต่หลายๆสิ่งหลายอย่างมันได้มาเพราะวิธีการที่เราเคยวางแผนไว้ connection ที่เราเคยเตรียมมาไว้คำพูดคำจาที่เราคุยกัน แผนต่างๆที่มันชัดเจนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ทำเพจทุกคนมีโอกาสหมด เราอยู่ในโลกที่ไม่มีใครบังคับใครได้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถที่จะทำให้คนดังหรือดับได้ในเวลาเดียวกัน
และนี่แหละครับผมเรียกว่าเป็นความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่ปั้นเพจมา 3-4 ปีแล้วเนอะแล้วก็ผมไม่รู้ทุกคนสัมผัสได้ไหมแต่ผมสัมผัสได้ถึงความจริงใจแล้วก็มั่นใจว่าในฐานะที่โค้ชสนเป็นคนทำเพจคนที่มาดูในเพจโค้ชสนก็คงได้รับสิ่งนี้หรือความจริงใจกลับไปเหมือนกันครับและที่สำคัญมากๆเลยถ้าเราไม่ทำเพจแล้วคงไม่ได้มานั่งคุยกันแบบในวันนี้นะครับก็ไปติดตามกันได้ครับกับผู้ชายคนนี้ครับกับเพจที่ชื่อว่า
ครับผม ครับ
Sport Science by โค้ชสนครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณโค้ชสนมากนะครับพัรุ่งนี้เขาจะมีไปกิจกรรมผมว่าเดี๋ยวเขาอาจจะไลฟ์หรือทำคอนเทนต์เพิ่มเติมแหละเป็นกิจกรรมอะไรนะโค้ชสน
ขอบคุณคร บ ได้ครับ Running Motion ครับผม
วิเคราะห์การเคลื่อนไหว
วิเคราะห์ท่าวิ่งของแต่ละคน
ถ้าเกิดใครมีท่าวิ่งดีน่าจะต้องเร็วขึ้นเนาะ
มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
โอเค
อาจจะต้องดูด้วยว่าแข็งแรงตามหรือเปล่า
แล้วคืนนี้ก็ไปพักผ่อนนะแล้วเดี๋ยว
ฟักเปิด
พรุ่งนี้ไปกิจกรรมนะครับงั้นก็สวัสดีมากนะครับคุณโค้ชสนครับสวัสดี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 ครับ
ได้ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ